เชลยสาวตอนที่หนึ่ง ครู่หนึ่งเมื่อพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์สิ้นสุดลงเสียงปืนยิงเร็วก็ดังกึกก้องขึ้นอีกด้วยฝีมือบริวารเสือดำพรรคพวกเสือมเหสวนต่างถือปืนวิ่งเข้าไปในป่าละเมาะแต่ภูมิประเทศที่กล่าวมานี้เต็มไปด้วยกอไผ่ต้นไม้ใหญ่น้อยและหญ้าคาขึ้นรกรุงรังทั่วไปการค้นหาตัวจึงไม่บังเกิดผลอะไรมิหนำซ้ำบริวารของเสือมเหสวนยังล่วงล้ำเข้าไปเกือบถึงตัวไพร่พลของเสือดำซึ่งซุ่มซ่อนตัวอยู่ในที่อันมิดชิดสเตนในมือขุนโจรแผ่เสียงคำรามขึ้นอีกลูกน้องเสือมเหสวน3คนผงะหงายล้มหวบลงทันทีอีก 2-3 คนวิ่งหนียังไม่คิดชีวิตเสือดำกล่าวกับบริวารของเขา พวกเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ข้าจะพยายามแอบเข้าไปในบ้านทิดฟองให้จงได้เพื่อทำลายเรือนหอไอ้มเหสวนซะ สมุนโจรคนหนึ่งเอ่ยขึ้นแก่เขาด้วยความเป็นห่วง การทำลายเรือนหอเสือมเหสวนไม่ใช่งานยากลำบากอะไรเลยพี่ดำใช้พวกผมใครไปทำก็ได้ คุณโจรยิ้มให้ลูกน้องเขาไอ้น้องชายไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกวิสัยเสือร้ายอย่างข้าย่อมเต็มไปด้วยความระมัดระวังตัวทุกฝีก้าวข้าต้องการให้เสือมเหสวนและพรรคพวกของมันได้เห็นอิทธิพลใหญ่ยิ่งของข้าทุกคนรอข้าอยู่ที่นี่ข้าเชื่อว่าคงไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับข้า ครั้นแล้วเสือดำก็ปลดสเตนคู่ใจออกจากบ่าพาตัวเดินไปจากที่นั่นโดยเร็วขุนโจรแฝงตัวมาตามป่าละเมาะอันหนาทึบค่อยๆก้มตัวมุ่งหน้าไปยังเขตสวนบ้านทิดฟองซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองบริวารเสือมเหสวนส่วนหนึ่งกำลังแยกย้ายกระจายกันเข้าค้นหาเสือดำกับพรรคพวกเพื่อมุ่งหวังจะสังหารให้สิ้นชีวิต ด้วยไหวพริบและปฏิภาณอันเฉียบแหลมเสือดำเข้ามายังบริเวณสวนผลไม้ทิดฟองโดยไม่มีใครเห็นเขากิ่งไม้ใบไม้ช่วยกำบังตัวเขาไว้ขุนโจรถือสเตนเตรียมพร้อมจะปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องได้ทุกขณะเมื่อเขานั่งซุ่มซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังต้นส้มโอสักครู่เสือดำก็ลุกขึ้นวิ่งปราดไปทางหมู่ต้นมะพร้าวซึ่งห่างจากเรือนหอไม่เกิน30 เมตรและโดยฉับพลันเสือดำล้วงมือลงในกระเป๋ากางเกงข้างขวาหยิบวัตถุก้อนกลมสีดำออกมาถือสายตาจ้องมองดูเรือนหอสาวคนรักด้วยความแค้นสุดแสนแค้นในมือเขาคือลูกระเบิดมือของทหารสหประชาชาติเสือดำกระชากสลักนิรภัยออกเงื้อลูกระเบิดมือขึ้นสุดแขนแล้วขว้างไปเต็มเหนียวก่อนทรุดตัวหมอบราบกับพื้นดินทันที ระเบิดมือตกลงกลางเรือนหอพอดีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวส่วนหนึ่งของเรือนหอพังทลายราบชีวิตคน 3-4 คนซึ่งกำลังช่วยกันตกแต่งเครื่องใช้ไม้สอยอยู่ในเรือนหอต้องสิ้นสุดลงทันทีความโกลาหลโอลหม่านเกิดขึ้นแก่ทุกๆคนที่มาช่วยงานมงคลสมรสของเสือมเหสวนแม้กระทั่งทิดฟองและเสือมเหสวนก็อดเสียขวัญไม่ได้ เสือดำผุดลุกขึ้นขยับตัวจะวิ่งหนีทันใดนั้นเองสมุนเสือมเหสวนคนหนึ่งก็วิ่งปราดเข้ามายกคาบายขึ้นประทับแต่เสือดำตาไวมองและเห็นศัตรูของเขาก่อนจึงยกสเตนปล่อยกระสุนออกไปหนึ่งชุด บริวารเสือมเหสวนถูกกระสุนปืนเสือดำพังงะหงายสิ้นชีวิต คุณโจรยิ้มออกมาได้แล้ววิ่งออกไปจากสวนผลไม้แต่แล้วเขาก็ต้องปะทะกับชายฉกรรจ์อีกสองคนซึ่งวิ่งสวนทางเข้ามาเสือดำกระโดดแผวเข้าไปนั่งคุกเข่ากำบังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งยกสเตนขึ้นประทับปล่อยกระสุนออกไปอีกเหยื่อของขุนโจรทั้งสองไม่ทันไรเห็นเสือดำก็ถูกปืนล้มกลิ้งไปตามๆกันเขาผุดลุกขึ้นพาตัวเดินออกไปจากเขตบ้านทิดฟองโดยเร็ว ครู่เดียวเขาก็มาถึงหมู่บริวารของเขาทุกคนถอนหายใจโล่งอกเมื่อเสือดำกลับมาด้วยความปลอดภัยอย่างไรก็ตามเสือดำต้องเหน็ดเหนื่อยถึงกับหายใจหอบเพราะต้องวิ่งมาเป็นระยะอันไกลพอดู ข้าได้ทำลายเรือนหอไอ้มเหสวนแล้วคุณโจรพูดยิ้มยิ้มพรรคพวกมเหสวน 3-4 คนถูกฆ่าสังหารนอนตายอยู่ในสวนไอ้ฟองวันนี้ข้าจะยั่วไอ้มเหสวนให้แทบเป็นบ้าเลยทีเดียวจะพยายามลวงล่อมันให้คิดว่าเราเข้าปล้นมันจะได้วุ่นวายหมดความสุขและคืนวันนี้ข้าจะพาพวกเจ้าบุกทรัพย์สมบัติเงินทองทิดฟองและของเสือมเหสวนข้าไม่ต้องการข้าต้องการลูบคมมันเล่นเท่านั้นและข้าจะฉุดเจ้าสาวเสือมเหสวนไปกับข้าให้ได้สนุกกันสักวันเถอะวะพวกเรา สมุนโจรยิ้มแย้มแจ่มใสไปตามๆกันพูดคุยหยอกล้ออย่างสนุกสนาน ตะวันตกทุ่งไปแล้วความมืดขมุกขมัวได้เข้ามาแทนที่บนบ้านทิดฟองเพิ่งเข้าสู่ความสงบแต่แขกที่เชิญมาในงานได้ทยอยกันลากลับเกือบหมดสิ้นคงเหลือแต่พวกนายโจรจากถิ่นต่างๆซึ่งทุกคนพร้อมจะช่วยเหลือเสือมเหสวนปะทะกับเสือดำการรับประทานอาหารค่ำเป็นไปอย่างคลึกครื้นเสือมเหสวนและทุกคนเข้าใจผิดคิดว่าเสือดำพาพรรคพวกล่าถอยไปแล้วเสือมเหสวนกับทิดฟองพยายามปลุกปลอบใจเพื่อนนายโจรทั้งหลายให้ดื่มเหล้ากินอาหารตามสบายโดยไม่ต้องหวาดเกรงภัยซึ่งอาจเกิดขึ้นจากน้ำมือเสือดำและตลอดเวลานี้ไพร่พลของเสือมเหสวนยังตั้งมั่นประจำปืนเตรียมพร้อมอยู่ในที่มั่นต่างๆโดยรอบบริเวณบ้านทิดฟองซึ่งถ้าหากว่าเสือดำจะพาพรรคพวกบุกเข้ามาด้านไหนต้องเกิดการปะทะอย่างนองเลือด เสียงสนเสเฮฮาที่เรือนทิดฟองเป็นไปอย่างคลื้นเครงเมื่อเหล้าเข้าปากบรรดานายโจรทั้งหลายก็มึนเมาพูดคุยประนามเสือดำโผงผางเพราะคะนองปากเสือมเหสวนนั่งหน้าชื่นอยู่ข้างเจ้าสาวของเขาทั้งสองเปลี่ยนเครื่องแต่งกายชุดใหม่มเหสวนสวมกางเกงปาล์มบีดสีเทาสวมเสื้อแพรสีโศกส่วนเรียมอยู่ในชุดสีฟ้าบรรดานายโจรต่างพากันชมเชยเจ้าสาวของเสือมเหสวนทำให้งานกินเลี้ยงเป็นไปในฐานญาติสนิท เสียงนาฬิกาในห้องทิดฟองดังกังวานขึ้น8ครั้งเป็นเวลา 20 นาฬิกาตรงอันเป็นเวลาฤกษ์จะส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องตามพิธีทิดฟองร้องบอกพวกแขกให้ทราบถึงเวลาส่งตัวแล้วคราวนี้มีการดื่มอวยพรกันหลายครั้งเสียงชัยโยโห่ร้องดังไปไกลทิดฟองมีท่าทางเต็มไปด้วยความปลื้มปิติเขาลืมเหตุการณ์อันดุเดือดเมื่อก่อนค่ำเสียแล้วถึงแม้เรือนหอซึ่งลงทุนปลูกสร้างด้วยเงินเกือบหมื่นบาทต้องพังพินาศด้วยลูกระเบิดมืออันเกิดจากการกระทำของเสือดำทิดฟองก็รีบจัดการแก้ไขดัดแปลงห้องห้องหนึ่งบนเรือนเขาให้เป็นห้องนอนคู่บ่าวสาวจัดหาเครื่องใช้ไม้สอยให้ครบครัน ครั้นแล้วบิดาเจ้าสาวก็นำตัวคู่สมรสเดินผ่านนอกชานตรงไปยังห้องที่จัดไว้พวกนายโจรต่างตะโกนให้ศีลให้พรกันเซ็งแซ่เต็มไปด้วยความคลึกคลื้นสนุกสนานเจ้าสาวมีกิริยาสะเทินอายไม่ใครกล้าจะมองดูหน้าใครนักแต่เจ้าบ่าวยิ้มแย้มลูกน้องเสือมเหสวนหลายคนรีบวิ่งไปกั้นประตูเสือมเหสวนต้องจ่ายเงินค่าผ่านประตูสมมุติให้ตามธรรมเนียม ทิดฟองนำตัวคู่บ่าวสาวเข้ามาในห้องเสือมเหสวนกับเรียมทรุดตัวนั่งพับเพียบหมอบกราบแสดงความเคารพทิดฟองนั่งบนเก้าอี้ตัวหนึ่งมองดูลูกเขยและลูกสาวยังชื่นชม ลูกรักของพ่อพ่อขออวยพรให้เจ้าทั้งสองจงปกป้องครองกันด้วยความผาสุกอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปจนตาย ต่างคนต่างก้มลงกราบรับคำพรทิดฟองยกมือตบศีรษะเสือมเหสวนเบาๆถึงแม้ไอ้ดำมันจะก่อกวนความไม่สงบให้เราพิธีแต่งงานเจ้ากับเรียมก็ผ่านมาได้อย่างเรียบร้อยบัดนี้สิ้นพิธีแล้วเป็นนั้นว่าเรียมเป็นเมียของเจ้าโดยถูกต้องตามประเพณีเจ้าสองคนอยู่ในห้องสักครู่แล้วค่อยออกไปสนทนากับแขกเขาพ่อปลื้มใจมากมเหสวนขอให้เจ้าทั้งสองอยู่เย็นเป็นสุขเถอะอย่าลืมคำมั่นสัญญาที่เจ้าให้ไว้กับพ่อว่าถ้าเจ้าแต่งงานกับเรียมแล้วเจ้าจะเลิกเป็นโจรกลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีจ้าพ่อฉันตั้งใจไว้แล้วชีวิตฉันไม่เคยสร้างความดีเลยฉันจะเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ฉันจะพักอยู่กับพ่อสักเดือนแล้วจะพาเมียไปตั้งถิ่นฐานทำมาหากินในป่าให้ไกลหูไกลตาตำรวจทิดฟองลุกขึ้นยืนไม่พูดอะไรอีกพาตัวเดินออกไปจากห้องเสือมเหสวนรีบปิดประตูลงกลอนทันทีความละอายบังเกิดขึ้นแก่เรียมเป็นล้นผลคุณโจรเอื้อมมือดึงร่างเรียมเข้ามากอด เรียมจ๋าไม่ต้องอายพี่หรอกเรียมเราแต่งงานกันแล้วถึงอย่างไรเรียมก็ต้องเป็นของพี่ เขาก้มลงจูบหล่อนแผ่วเบาเรียมจ๋าเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะพี่อยากให้เรียมสวมเสื้อแพรสีเหลืองตัวนั้นมันสวยกว่าตัวนี้มากเปลี่ยนสิจ๊ะจะได้ออกไปคุยกับเพื่อนพี่ทุกคนเขาชมกันทั้งนั้นเมียพี่สวยราวกับหยาดฟ้ามาดิน เรียมยิ้มอย่างเอียงอายไม่ต้องเปลี่ยนไม่ได้ละจ๊ะพี่อยู่อย่างนี้เรียมจะเปลี่ยนได้อย่างไร <laughs> เสือมเหสวนหัวเราะด้วยความสุขเดี๋ยวพี่นั่งหันหลังให้แล้วเขาก็นั่งลงบนเก้าอี้หันหลังให้หล่อนเรียมเดินมาที่ตู้เสื้อผ้าเปิดตู้ออกในตู้มีเสื้อแพรงามๆหลายตัวซึ่งซักรีดไว้เรียบร้อยหล่อนจัดแจงถอดเสื้อสีฟ้าออกเวลาเดียวกันนั้นเองมเหสวนค่อยๆหันมามองดูหล่อนเรียมของเขาคงสวมเสื้อชั้นในแพรบางสีนวลแนบเนื้อและเห็นหลังขาวผ่องและเมื่อหล่อนขยับตัวหันข้างให้เขามเหสวนก็ตะลึงลานในความอวบอัดของทรวงอกมเหสวนผุดลุกขึ้นทันทีปราดเข้าไปหายกมือทั้งสองโอบเบื้องหลังหล่อนวางมือแนบไว้กับหน้าอกเรียมเจ้าสาวดิ้นรนเล็กน้อย ปล่อยเรียมก่อนให้เรียมสวมเสื้อชั้นนอกก่อนอะไรก็ไม่รู้ เสือมเหสวนพาหล่อนมานั่งบนเตียงนอนตวัดเรียมไว้ในวงแขนก้มลงจูบริมฝีปากและพวงแก้มตลอดจนทรวงอกของเรียมซึ่งยั่วยวนเขาให้ดื่มด่ำในรสเสน่หาเจ้าสาวโอนอ่อนผ่อนตามเขาทั้งสองเป็นสุขใจเหลือที่จะกล่าวบทบาทรักของเสือมเหสวนไม่ได้ดุเดือดแต่นุ่มนวลละมุนละไมทำให้เรียมเคลิบเคลิ้มและบางทีก็วาบหวิวคล้ายกับว่าหัวใจของหล่อนจะหยุดทำงาน เรียมจ๋าเขาพูดยิ้มยิ้ม ในที่สุดพี่ก็ได้แต่งงานกับเรียมสมปรารถนาเราจะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจนตายนะจ๊ะเรียมจ้าพี่ร่างกายและชีวิตเรียมสละให้พี่แล้วพี่อย่าเบื่ออย่าทิ้งขว้างเรียมนะพี่นะ <laughs> ความตายเท่านั้นจะทำให้พี่คลายรักจากเรียมได้เขาหัวเราะยังเป็นสุขใจแล้วก็ยกมือลูบหลังหล่อนเบาๆเรียมของพี่สวยน่ารักอะไรอย่างนี้ คู่บ่าวสาวกำลังเพลิดเพลินในบทรักที่หน้าต่างด้านหลังห้องร่างของชายฉกรรจ์คนหนึ่งได้ปีนขึ้นมาบนขอบหน้าต่างอย่างแคล่วคล่องว่องไวเสือดำผู้พิชิตนั่นเองมันเป็นความสามารถอาถรรพ์ของขุนโจรผู้นี้ที่เล็ดลอดแนวต้านทานของเสือมเหสวนเข้ามาตามลำพังกระทั่งถึงเรือนหลังนี้และใช้บันไดใต้ถุนเรือนพาดหน้าต่างปีนขึ้นมาสเตนคู่มือของเสือดำสะพายแนบอยู่กับบ่าแต่ปืนพก9 มม. ถือกระชับมั่นในมือข้างขวาเสือมเหสวนสะดุ้งสุดตัวเมื่อแลเห็นเสือดำคู่อริเจ้าสาวร้องอุทานออกมาคำเดียวด้วยความตกใจแต่พวกข้างนอกกำลังสวนเสเฮฮากันจึงไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเรียมปากกระบอกรีวอลเวอร์ถูกจ้องมาที่หนุ่มสาวที่นั่งตะลึงเคียงกันอยู่บนเตียงเสือดำยิ้มเล็กน้อยท่าทีเขาสง่าผ่าเผยยิ่งนักเขาเดินมาหยุดยืนห่างจากเตียงเพียงเล็กน้อย มเหสวนเสือดำพูดยิ้มยิ้ม การเสียใจมากที่การจำเป็นต้องขัดขวางความสุขของแกเพื่อป้องกันเกียรติยศของกันลูกน้องของแกมันไม่ได้ความเลยสักคนล้อมบ้านหนาแน่นยังปล่อยให้การเล็ดลอดเข้ามาได้เดี๋ยวเถอะคงถูกพวกกันบดขยี้หมดแกคงยังไม่อยากตายไม่ใช่เหรอมเหสวนถ้ารักจะมีชีวิตต่อไปอย่าต่อสู้กันหรือส่งเสียงเอะอะเป็นอันขาดชีวิตแกอยู่ในกำมือกันแล้ว เสือมเหสวนค่อยๆลุกขึ้นใบหน้าซีดเผือดแต่พยายามทำใจดีสู้เสือ เสือดำแกไม่น่ารุกรานกันเลยถูกถ้าหากว่าเจ้าสาวแกเป็นคนอื่นกันคงมาช่วยงานแกอย่างเต็มที่แต่นี่เจ้าสาวแกเป็นยอดชีวันของกันหล่อนเปลี่ยนใจไปรักแกเพราะเชื่อว่าแกมีฝีมือเหนือกันและแรงยุของไอ้ฟองแกคิดดูเถอะมเหสวนถ้าการแต่งงานของแกผ่านไปโดยเรียบร้อยพวกโจรและชาวสุพรรณเขาจะเหยียดหยามดูหมิ่นกันสักเพียงไรเพราะใครๆเขาก็รู้ว่ากันรักใคร่กับแม่เรียมมาก่อน เสือมเหสวนเม้มปากแน่นแต่ไม่อาจทำอะไรเสือดำได้ อย่างไรก็ตามการแต่งงานกับเรียมเรียบร้อยแล้วเสือดำขอให้เห็นแก่กันบ้างสิเพื่อนกันเห็นใจแกคุณโจรพูดเสียงหนักแต่กันจำเป็นต้องป้องกันเกียรติยศและความเป็นเสือของกัน คราวนี้เสือมเหสวนขบกรามแน่นในตาวาวโรดแล้วแกจะเอายังไงว่ามาชีวิตกันหรือชีวิตเรียม <laughs> คุณโจรหัวเราะสั่นศีรษะเปล่ามเหสวนกันเคยบอกแกแล้วกันจะไม่ทำร้ายแกเป็นอันขาดเว้นแต่ว่าแกต่อสู้กันก่อนก็จำเป็นที่กันต้องป้องกันตัวสำหรับเรียมก็เช่นเดียวกันกันเป็นโจรขนาดเสือร้ายฆ่าผู้หญิงได้เกียรติอะไรแต่กันต้องการตัวแม่เรียมขอให้กันพาแม่เรียมไปชื่นใจก่อนสัก 2-3 วันแล้วกันจะส่งตัวมาให้แกขอรับรองด้วยเกียรติยศว่ากันจะไม่ทำให้เรียมของแกต้องชอกช้ำจนเกินไป เสือมเหสวนสะอึกเข้ามาแต่เสือดำจี้ปากกระบอกปืนแนบหน้าท้องทันทีเฮ้ยอย่าเพื่อนไม่มีประโยชน์หรอกนะที่แกจะต่อสู้กันเพียงกระดิกนิ้วนิดเดียวชีวิตแกก็สิ้นสุดลงยังไม่มีปัญหาแล้วเขาก็หันมาทางเรียมซึ่งนั่งอกสั่นขวัญแขวนแสดงความหวาดกลัวเหลือที่จะกล่าว น้องสาวพี่บอกแล้วไงพี่ยังรักและต้องการเรียมเสมอไอ้ดำมันเสี่ยงชีวิตบุกบั่นเข้ามาก็เพราะรักหวังจะพาเรียมไปชื่นใจสมกับรักถ้าเรียมไม่อยากตายปฏิบัติตามคำสั่งพี่เดี๋ยวนี้ พูดจบขุนโจรก็ปลดเชือกที่คล้องกับด้ามปืนพกข้างซ้ายออกมาโยนให้หล่อน จัดแจงมัดมือและเท้ามเหสวนด้วยเชือกนี้ไม่ต้องตกใจพี่ต้องมัดเขาเพื่อไม่ให้เขาติดตามพี่เร็วอย่าร่ำไรคนขัดขืนคำสั่งเสือดำไม่มีใครรอดชีวิตไปได้เลย เรียมนั่งนิ่งเฉยแต่พอสบตาเสือดำหล่อนก็ต้องจัดการตามคำสั่งเขาทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นแล้วก็มีเสียงทิดฟองร้องเรียก มเหสวนเพื่อนเจ้าบางคนเขาจะลากลับพาเมียเจ้าออกมาพบเขาหน่อย ปากกระบอกปืนรีวอลเวอร์ของเสือดำจี้สะเอวมเหสวนทันทีแล้วเสือดำก็กระซิบ มเหสวนบอกทิดฟองไปกำลังเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวพูดถ้าแกไม่พูดกันยิงแกแน่ เป็นครั้งแรกที่เสือมเหสวนต้องยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไข เดี๋ยวก่อนพ่อฉันกำลังเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว เสือดำยิ้มในชัยชนะของเขาแกทำตัวว่าง่ายอย่างนี้รู้สึกน่ารักมาก มเหสวนโดนทั้งเยาะทั้งเย้ยเช่นนั้นก็ขบกรามกรอด วันนี้เป็นวันของแกข้ายอมทุกอย่างแต่ถ้าชีวิตข้ายังอยู่วันหนึ่งคงได้พบกับแกอีก <laughs> พบกับกันไม่ยากเลยรังของกันแกก็รู้ดีอยู่แล้วไปหากันเมื่อไหร่ก็ได้ทุกเมื่อถ้าแกจะไปกันจะจัดสุราอาหารไว้รับรองแกแต่ถ้าแกไปร้ายกันก็มีกระสุนมากมายจะรับรองเพื่อน แล้วเขาก็หันมาทางเจ้าสาวของเสือมเหสวน เข้าใจคำสั่งพี่ไหมพี่บอกให้มัดมือมัดเท้ามเหสวน เขาคุกคามบังคับหล่อนเรียมเริ่มทำตามคำสั่งเขาเพียงครู่เดียวเสือมเหสวนก็ถูกมัดกลิ้งอยู่บนเตียงนอนเสือดำใช้ผ้าเช็ดหน้าแพรผืนใหญ่ผืนหนึ่งผูกปากเสือมเหสวนไว้ด้วย ขณะนั้นถึงเวลาไพร่พลของเสือดำจะเปิดฉากการโจมตีดังที่ได้นัดหมายกันไว้เสียงปืนยิงเร็วเริ่มดังขึ้นหนึ่งชุดแล้วก็ดังสนั่นหวั่นไหวทั้งสี่ด้านของบ้านทิดฟองบริวารเสือดำซึ่งแบ่งแยกกำลังเป็นสี่ด้านเข้าโจมตีพร้อมกันพรรคพวกของเสือมเหสวนระส่ำระสายเสียขวัญถูกกระสุนปืนล้มตายเกลื่อนกลาดที่มั่นหลายแห่งถูกทำลายไม่มีกองโจรใครจะเข้มแข็งยิ่งไปกว่าพลรบของเสือดำต่างพากันบุกทะลวงเข้ามาแล้วบีบบังคับให้พรรคพวกเสือมเหสวนต้องล่าถอยย้ายที่มั่นใหม่บางคนวิ่งหนีเอาตัวรอดเสียงปืนทั้งสองฝ่ายยิงโต้ตอบกันดังอยู่ตลอดเวลาประตูห้องนอนของบ่าวสาวถูกทุบและเขย่าเต็มแรง มเหสวนออกมาเถอะลูกพรรคพวกเจ้าลงไปตั้งรับพวกไอ้ดำอยู่ข้างล่างหมดแล้วเฮ้ย เสือดำหัวเราะลั่นหันปากกระบอกปืนพกมาทางเรียม <laughs> เลียมปีนหน้าต่างไปกับพี่มิฉะนั้นก็ตายที่นี่เลือกเอาอย่างหนึ่งอย่างใดอย่าชักช้า เสียงชัยโยโห่ร้องดังรั่นไพร่พลเสือดำบุกเข้ามาเกือบถึงเรือนทิดฟองแล้วบรรดานายโจรหลายคนที่มาในงานตั้งมั่นอยู่หน้าคอกควายรวมกำลังกันต่อสู้กับพรรคพวกเสือดำซึ่งบุกทะลวงเข้ามาอย่างดุเดือดเรียมค่อยๆทรุดตัวนั่งคุกเข่ายกมือไหว้ขุนโจร พี่จ๋าพี่อย่าเอาตัวฉันไปเลยนึกว่าเวทนาเรียมเถอะพี่เสือดำยิ้มแข็งๆ พี่ไม่ฆ่าเรียมก็ดีแล้วเรียมเอ้ยเรียมคือนางพิมพ์คนที่สองของสุพรรณบุรีเร็วปีนหน้าต่างลงไปตามบันไดที่พาดไว้ แล้วเขาก็พูดอย่างดุเดือดอีหญิงใจสองลงไปเดี๋ยวนี้ เรียมตัวสั่นงันงกไม่อาจขัดขืนได้หล่อนเดินมาที่หน้าต่างเสียงทิดฟองตะโกนเรียกพยายามจะพังประตูเข้ามาเรียมปีนหน้าต่างลงไปจากเรือนเสือดำติดตามลงไปในระยะกระชั้นชิด การปะทะกันด้านหลังบ้านสิ้นสุดลงแล้วบริวารเสือมเหสวนแตกพ่ายมาออกันอยู่ทางหน้าบ้านบัดนี้ไพร่พลเสือดำบุกเข้ามาได้ทุกด้านเขากับบริวารเขากลุ่มหนึ่งเกือบจะยิงกันเองด้วยความเข้าใจผิดเพราะดีที่เสือดำได้ยินเสียงเสียก่อนเขามอบตัวเรียมให้กับบริวารเขาควบคุมไว้แล้วปลดสเตนออกจากบ่าร้องตะโกนขึ้นดังๆไอ้เสือบุกชัยโย เสียงชัยโยโห่ร้องดังลั่นรอบบ้านขุนโจรวิ่งนำหน้าพาบริวารอ้อมมาทางหน้าเรือนพรรคพวกเสือมเหสวนไม่สามารถต้านทานได้ที่มั่นแนวสุดท้ายแตกยับบรรดานายโจรต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดทิดฟองวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปทางหนึ่งชัยชนะเด็ดขาดเป็นของเสือดำแล้วกองโจรเสือดำไม่ได้ปล้นทรัพย์สมบัติอะไรเลยเขาต้องการแต่ตัวเจ้าสาวของเสือมเหสวนเท่านั้นเอง